ฐานะอะไรกับบาบาร่าเอ่ย
วันนี้เหรอคะก็มาร่วมงานเปิดตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็น
เป็นครีมใช่ไหมคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
เจล
ค่ะ
เจลสี
เป็นเจ
ใช่
ม่วง
ล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออได้ทดลองใช้หรือยังคะพี่
ยังเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงมันก็ต้องดูแล
เออ
ค่ะใช่
ความสวย
อืม
ก็เหมือนเรามาแสดงความยินดี
อ่
อื
ค่ะ
าค่ะ
เคล็ดลับการดูแลตัวเอง
มอืม
เป็นของพี่ย่า
ของพี่ย่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
เคล็ดลับการดูแลตัวเองเหรอคะก็ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแล
อืม
ตั้งแต่หน้า ผิวหน้าผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
อืม อ่า เรียกว่าบำรุงตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วป่ะคะพี่
ใช่แต่ว่าคือพี่อะถือว่าบำรุงตัวเองช้านะด้วยความที่แบบตอนเด็กอะเนาะ
อืม เออ
มันไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะกินอะไรก็ไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มโตเริ่มอายุเยอะ
เออ
มันก็เพิ่งมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลตัวเอง
อืมอืม
แต่ด้วยความที่พี่ย่าแบบก็จะแมนๆหน่อยทำอะไรเร็วไปหมดเลยเนาะที่บอก
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อืม
เร็วมาก <laughs> อาบน้ำเร็วแต่งตัวเร็วทุกอย่างเร็ว
เออ อืมอ่ะ
ฝากถึงสาวๆ
ฝาก
ค่ะ
แล้วกันค่ะเคล็ดลับ
ถึงสาวๆการดูแลตัวเอง
ค่ะก็ผู้หญิงเนาะอยากอยู่สวยก็ดูแลตัวเอง
อืม
คืออย่าให้อายุมันนำเราไปอ่ะเราต้อง
อืม
เหมือนแบบอย่าให้ร่างกายผิวเราไปตามอายุอ่ะให้อายุมันไปแต่ว่าผิวเราอ่ะให้มันคงสภาพความเด็กให้ได้มากที่สุดได้เท่าไหร่ยิ่งดี
อืม เอออย่างเช่นพี่ย่าปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก็ได้ประมาณนี้แหละ
เออ
อ่ะขอ
อ่ะ
ค่ะ
อนุญาต
ค่ะขออนุญาตอัปเดตค่ะ
อัปเดตหน่อยล่าสุดเหมือนพี่เป๊กเลือกข้างแล้ว
อืม
จากรูปที่ทนายเจมส์โพสต์
คือจริงๆก็ ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยจริงๆค่ะ
อืมแต่ว่าพี่เป๊กก็มีการได้พูดคุยนะเจอกับทนายเจมส์ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างวันนั้น
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะไม่ได้ถามเลยแล้วก็
พี่ เออ เออ
ไม่รู้ว่าเขาเจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ย่าเห็นภาพแบบแคป
เออ
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็น
ชั่นนั้นแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออ
ก็ความรู้สึกเหรอก็ โอเคนะก็ถือว่า ก็เป็นไปในทางบวก
อืม
อืม
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ไปถามเขา
อืม ค่ะเออ
อืม
อันนี้คือยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเลยใช่ไหมคะตกลงเรื่องจะสรุปกันอะไรยัง
ใช่ ไม่ได้ถามเพราะตั้งแต่หลังจากที่เราได้ออกมาพูดเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ
เห็นว่าจะไม่มีการฟ้องอะไรแล้วขอใช้วิธีแบบสันติวิธีเพื่อไม่ให้กระทบกับน้องลียาน้อยที่สุด
อืมอืม
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ ปล่อยไปดูไปก่อน
ซึ่งอันนี้คือพี่ย่าก็คือเห็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่าเราไม่โอเคกับการที่มายุ่งกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่เกิดขึ้นอีกมันก็โอเค
อืม อืมฮึ ตอนนี้เรียกว่าเรื่องจบไหมคะพี่ล่าพี่ย่าค่ะ
ค่ะ
สำหรับเราก็จบนะ
อืม
ค่ะ
เออ
สำหรับเราถือว่าจบแล้ว
อีก อืม
สำหรับเรา
อย่างประโยคที่พี่เจมส์โพสต์เนาะยุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้อันนี้หลายคน
คบไม่ได้
อืม
โอ๊ยพี่เป๊กปังมากเลย
เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเขาไปพูดกันตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงเราก็ไม่ได้ถามเลยค่ะ
เออเออเออ ไม่ได้ถามพี่เป๊กหรือว่าพี่เป๊กไปพูดกับทนายหรือเปล่าอะไร
อ่า
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเลย
อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ เออ
ฝากถามเลยนะคะ
อ่าค่ะ
ก็ไม่ได้ถามเขานะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้แบบ คือคุยไปมันก็มีแต่เรื่อง อารมณ์เสีย
อืม
อืม
ก็เลยให้มันผ่านๆไป
แต่เหมือนทางฝั่งน้องเขาก็ยังมาโพสต์อะไรเรื่อยๆเหมือน
เออ
ค่ะ
อืมอืม
จะอยากมีอยู่ในข่าวเรื่อยๆเหมือนกันนิดๆหน่อยๆ
อืม
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย
ก็ต้องปล่อยเขาไปมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
อืม
อย่างเรื่อง
อืม
อืม
จมูกพี่ย่า
เออ
ค่ะ
อืม
หลายคนก็โจมตี
ที่มีการกล่าวอ้างว่า
กระทบกับทาง
ไปทางคลินิก
ค่ะ
คลินิก
ไม่ได้ทำที่บีบีค่ะ
เออ
อืม
แค่นั้นเอง
พี่ย่ากลัวมันจะมากระทบกับธุรกิจอะไรอีกไหมฮะเพราะ
อัน อืม
ก็ไม่นะเพราะว่า
อืม
บีบีก็อยู่มาเป็น10 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็ลูกค้าที่ทำก็มีแต่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีดารานักแสดงที่มาทำ
อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
หลายคนมองว่าที่เขาออกมาโพสต์อย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนโจมตีตั้งใจโจมตีคลินิกเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นการกวนมากกว่า
อืม
กวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำอะไรแม่ไม่ได้
ไม่ได้
จริงๆเขาได้มีเข้าไป
<laughs> แม่โอเค
เออ
ปรึกษาที่คลินิกมาบ้างไหมคะในฐานะที่แบบเป็นคนใกล้ชิด
อ่า
อืม
พี่เป๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
อืมอืม อ
แต่ยืนยั
อืม
ืม
นว่าไม่ได้ทำที่คลินิก
ไม่ได้ทำ
กับภาพลักษณ์คลินิกที่กระทบนี่คือเราไม่ได้คิดจะฟ้องตรงนี้ใช่ไหมคะพี่
อืม
ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กอะค่ะ
อา อืม
อืม
เหมือนแบบการกวนมากกว่าก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืม
อืม
เรียกว่าทางบีบีคลินิกก็คือ strong เนาะพี่ย่าเรื่องนี้
ใช่ ใช่ค่ะคุยกับน้องสาวพี่เป๊กเองก็ไม่ได้อะไร
อืม อ่าฮะ
อืม
อย่าง
เนี่ย
คลิปล่าสุดที่แบบเขามีการขอขมาทางแม่เขา
ค่ะ ขออโหสิกรรมอืมหลายคนก็มองว่าอ่ะเขาอโหสิกรรมแบบ
ค่ะ
กระทบมาถึง
ทุกฝ่ายทุกคนที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ยาได้เห็นคลิปหรือยังเอ่ย
อ๋อยังเลยค่ะ
เป็นคลิปเขาลงใน
เออ
story อะไรเงี้ย
อืม
ว่าแม่เป็นบทสวดของอโหสิกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ ก็ดีค่ะก็ไหว้แม่มันก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เออหลายคนไปโยงว่าแบบว่าอ่ะเขาอโหสิกรรมกับพี่ย่าด้วยหรือเปล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่า
อืมก็ไม่มีนะ
เออ
<laughs> ไม่มีการขอโทษหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
ถ้าเขาหมายรวมถึงเราด้วยล่ะคะพี่อาจจะยังไง
เออ เราอโหสิกรรมไหมคะ
ก็มันไม่เขาไม่ได้หมายถึงเราไม่ใช่หรอใช่ไหม
เออเขาเหมือนพูดรวมพูดหลายอย่างมากอืม
ก็พูดกว้างๆก็พูดกว้างๆเลยค่ะ
อ๋อ ไม่อยากคิดเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าการขอโทษจะขอโทษใครมันก็ต้องเอ่ยชื่อ
อ่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเป็นการแบบขอโทษแม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับ
า
อืม
เราก็ต้องอย่ามโน
เออ เออ
<laughs> ค่ะ
พี่อาค่ะจริงๆส่วนตัวเราถ้าสมมติน้องเขามีโอกาสขอโทษหรืออะไรอย่างงี้จริงๆตัวเราพร้อมให้อภัยไหมคะพี่
ค่ะ ก็พร้อมให้อภัยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าการขอโทษนั้นเป็นสิ่งที่มาจาก ข้างในจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทำอีกมันก็โอ
อืม
อืม
เค
แล้ววันนี้น้องเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางบริษัทฝั่งพี่เป๊กแล้วใช่ไหมคะพี่ยา
ไม่ค่ะไม่
เออ
อืม
จัดการไปแล้วด้วยเรื่องนี้หรือว่าหยุดไปก่อนหน้านี้แล้วคะพี่
จริงๆก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าต้องยุตินะ
อืม
อืมอืม
อืมอืม
ค่ะ ก็เหมือนอาจจะยุติมาก่อนสักพักหนึ่ง
อืม
อืม
อ่า
พี่อาจจะรู้สึกไงถ้าหลังจากนี้ไปมันชื่อเนี่ยมันจะต้องมาเอี่ยวกับเราไปอีกสักพักนึงกับ
อืม อืม
ต้องไม่ใส่ใจอ่ะ
อืม
เพราะถ้าใส่ใจมันก็ปวดหัว ต้องไม่ใส่ใจ
อืม อืม
อืม
แต่หลายคนก็มองว่าแบบพอข่าวมันออกมาเยอะๆแล้วเหมือนยิ่งแบบไปทำให้เขามีชื่อใน
อืม
มีกระแส
สื่ออะไรเงี้ย
มีนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
อืม
ก็ถ้าเป็นกระแสแบบนี้เราถ้าเป็นเราเราก็ไม่เลือกป่ะใช่ไหมมัน
อืม
อืม
เนาะมันก็ต้องดูว่ากระแสมันทางบวกหรือทางลบอะค่ะ
อืม
อืม
ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันพี่ย่าเรามองว่าเรื่องคุณค่าของความเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยเรามองยังไงบ้างกับน้องที่เขาแบบเจอกระแสนี้แล้วก็แบบออกมาแบบ
อืมอืม
เขาเรียกว่า
อืม
fierce ในภาษา อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ก็ จริงๆเส้นทางเดินชีวิตของแต่ละคนทุกคนเลือกเองได้อะ
อืม
อืม
ก็มองว่ามันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือกแบบนี้
อืม
คือ เขาอาจจะชอบแบบนี้
อืม
อืม
เราก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
เออ
ในฐานะที่แบบประสบการณ์เราสูงกว่ามีอะไรอยากจะสอนน้องเขาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีเลย
เรียกว่าบทสิ่งที่เขาเจอมันอาจจะเป็นบทเรียนที่สอนเขาอยู่แล้วในตัวได้ไหมพี่ย่า
อืม
คือบทเรียนของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าบางคนพอเจอบทเรียนนี้ก็อาจ จะรู้สึกกับบทเรียนอันนี้เยอะบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบทเรียน
อืม อืม
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลเลยค่ะ
อืม
อืม
กังวลไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาอีกว่าพี่อะไรบอกเป๊กใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ไม่กังวลนะคะไม่ได้คิดด้วยว่าจะกลับหรือไม่กลับ
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยอะแล้วก็ไม่
อ่า
อืม
ได้คิดว่าถ้าเกิดกลับแล้วจะ มันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์เป็นวันๆไป
อ่า
เอ่แต่ว่าคุณแม่ยังเข้มแข็งแล้วก็มีแผนสำรองแผน
อ่า
B อะไรของเราอยู่เสมอ
เราไม่มีแผนนะคะคืออะไรก็ตามที่มันออกมามันออกมาจากใจแล้วก็ความรู้สึกล้วนๆ
เออ
อ่า
ไม่เคยวางแผนสิ่งใดๆก่อนการสัมภาษณ์การคุยเราก็
เออ
อืม
มาจากความรู้สึกจริงๆอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มัน
อืม อืม
จะมานั่งโกหกให้ดูสวยหรูไปมันก็
อืม
ไม่ใช่เราอ่ะ
เหมือนเขาก็ยังโจมตีว่าสิ่งที่เราออกมาพูดมันมีความจริงแค่30%อะไรอย่าง
อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าความจริง ที่มากกว่านั้นมันคืออะไร
เออ
อืม
สำหรับเราอันนี้คือความจริงที่สุดละ
อือหือ
อืมคือเราก็ยืนยันว่าด้านที่เราพูดนี่คือไม่รู้จะจริงยังไงเนาะพี่ย่า
ใช่ค่ะ
อืมพี่ย่าหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยนอกจากมันผูกกระแสเมียหลวงมืออาชีพอะพี่ย่ามันยังมีอีกหนึ่งคำคือเมียน้อยมืออาชีพผุดขึ้นมาในข่าวนี้
อืม
อ๋อเห
อืม
ด้วย
รอจริงเหรอ
ไม่ จริงๆหลายคนรู้สึกว่าโอ๊ยเออนอกจากคำว่าเมียหลวงแล้วมันมีอีกด้านหนึ่งด้วยนะอะไรเงี้ยที่บอกกับสังคมว่าเออมันมี
อืม ค่ะ
มันมีแบบนี้อยู่
ด้านนี้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันก็มี เชื่อว่าในโลกเราอ่ะมันก็มีทุกด้านแหละใช่ไหมคะมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกเดินชีวิตของตัวเองยังไงอ่ะมันเลือก
อืม อืม
อืม
ได้
อืม
อืม
ในฐานะไอดอลเมียหลวงค่ะมีคนส่งข้อความมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะกับวิธีการจัดการรับมือแบบ strong แบบพี่ย่า
มีค่ะ
อืม
เดินไปไหนก็มีแล้วก็บางคนก็บอกว่าทำได้ยังไงอ่ะพี่ทำไม่ได้
อืม
ใจกว้างมาก
อืม
พี่แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเวลาค่ะ
อืม
คือแบบมันอยู่ที่เวลาอยู่ที่การคิดเปลี่ยนแนวความคิด
อืม อืม
เราสามารถเลือกทางเดินของชีวิตตัวเองได้บางคนทนไม่ได้ก็เลิกจบไปมีชีวิตใหม่
อืม
ค่ะ
บางคนจะทนอยู่แต่ว่า
เจ้า
จะทุกข์ต่อไปมันก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สำหรับเราเราก็เลือกที่ว่าโอเคเราจัดการกับความรู้สึกเราได้แล้วเราโอเค
อืมอืม
ทุกอย่างมันก็โอเค
เขียนหนังสือไหมคะพี่ย่า
โอ้
เรียกว่า
เดี๋ยวขายดีเกินไป
เออ bestseller เลยนะถ้าพี่ย่าเขียน
พี่ย่าเมียหลวงมืออาชีพเลย
อาจจะมีสำนักพิมพ์มาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยรายละเอียดมันแซ่บมาก
อืม มี
มันเยอะ
มีค่ายละครติดต่อทำซีรีส์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะยังไม่มี
พร้อมขายไหมคะถ้าเขาขอไปทำ
เข้าไปเทมาไหมครับ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวโดนดุ
ไม่ถึงเดี๋ยวโดนพี่เป๊กดู
เดี๋ยวพี่เป๊กจะนะ
อืม
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่าอีกเรื่องหนึง
ยากเลย
ยังไม่จบยังไม่จบ
เอ้า
เอ้า
ค่ะ
พี่เป๊กซื้อให้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างก็
ถ้าเรารู้สึกว่าพี่เป๊กเป็นคนไม่ได้ซื้อของอะ
อืม
เป็นคนไม่ได้
เปย์ไม่สิ่งของ
มีรายละเอียดแบบนั้นอะ
อืม
ค่ะ
ปกติเขาจะให้แบบยังไงบ้างสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราอะไรเท่าที่เรารู้
รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ ให้เงินมั้ง
อืม
ไม่รู้จริงๆนะแต่
แต่พี่ย่าก็ไม่ได้ถามพี่เป๊กใช่ไหมว่า
อืม
แหวน
ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าเรารู้นิสัยเขาอะ
อ่า
อืมเพราะว่าของทุกอย่างของพี่เป๊กคือได้ข่าวว่าโอนทุกอย่างให้น้องลียาหมดแล้วนี่ฮะ
ใช่ค่ะใช่
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ย่าสบายใจ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนิสัยเขาไม่ได้เปย์ด้วยสิ่งของอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไม่พี่เป๊กไม่ได้เป็นคนซื้อของ
อืมก็คือโดยความ
อืม
แค่ไปเดินช้อปปิ้งเขาก็ไม่ไปเดินแล้วอะ
เชื่อเรา อื
อืม
มเรียกว่าคือวงนั้นไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของพี่เป๊กแน่นอน
น่าจะไม่ใช่อะ
อืม
อืม
โอเค ขอบคุณค่ะ
แม่ลอง